เราไม่กราบขอสังฆานุญาตพระเถรานุเถระทุกรูปและกราบขออนุญาตคณะญาติธรรมทุกท่านได้ประกอบพิธีบวงสรวงถวายเครื่องสังเวยบูชาในห้วงเวลา 59 นาทีเพื่ออัญเชิ
ดูครับกำลังใจล้นหลามนะครับ
ญดวง ธรรมยานดวงฌานพระบารมีขององค์เทพพรหมเทวานาคานาคีพ่อแก่ฤาษีมหามุนีบรมครูบุรพาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ให้เสด็จมาร่วมอนุโมทนาสาธุการประสิทธิ์ประสาทประทานพรให้พิธีวางศิลาฤกษ์องค์พระเจ้าใหญ่พุทธเมตตามหาบารมีศรีใสภูลเกิดความศักดิ์สิทธิ์เกิดอิทธิฤทธิ์เกิดความเข้มขลังสร้างได้สำเร็จเสร็จสิ้นลงสมดังจิตเจตจำนงทุกประการบัดนี้เป็นเวลา
มาหาลุงพลป้าแตนนะครับเต็มเลยนะครับดูครับ ถ้าไม่มีที่เดินนะครับตอนนี้ดูครับ
10:39 นาทีอันเป็นเวลาแห่งชัยบารมีมหธโนฤกษ์จึงขอกราบอาราธนานิมนต์พระอธิการศรีอุทัยคุโนเจ้าอาวาสวัดโพสีได้อธิษฐานจิตจุดธูปเทียนบูชาฤกษ์เทวดาฟ้าดินให้ณโอกาสนี้กราบอาราธนานิมนต์ครับ บัดนี้พระอธิการศรีอุทัยอรุโนเจ้าอาวาสวัดโพสีได้อธิษฐานจิตจุดธูปเทียนบูชาฤกษ์องค์เทวดาฟ้าดินขอให้ทุกท่านอยู่ในความสงบด้วยการประนมมือตั้งจิตอธิษฐานให้เป็นอันหนึ่งเดียวกันครับผม
ฮะ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ คุณชัยพลวิภาหรือว่าลุงพลพร้อมป้าแตนได้อธิษฐานจิตจุดเทียนเครื่องบวงสรวงพร้อมทั้งธูปเปิด
สเปรย์
16 ชั้นฟ้าเปิด
มีสเปรย์ไหม
15 ชั้นดินขอเรียนเชิญทางนี้ครับผม
ผู้อยากต่อยอดคาถาจังน้อยหนึ่งเด้อเดี๋ยวลุงพลออกมาอ่านชื่อเองครับ
จุดเทียนนะครับเทียนชัยนะครับผมเปิดเลิกเอาชัยนะครับในการบวงสรวงในวันนี้นะพี่ทุกท่านนะครับ
อีกข้างหนึ่งครับ ครับส่งเทียนชนวนมาทางนี้ครับ แล้วก็ ลุงพลนะครับอธิษฐานจิตธูป16 ดอกนะครับ คุณป้าแตนก็ 15 ดอกจุดแล้วอธิษฐานจิตปักตามเครื่องบวงสรวงนะครับ บัดนี้ ลุงพลป้าแตนได้อธิษฐานจิต จุดธูปเปิด 16 ชั้นฟ้า เปิด 15 ชั้นดิน และขอเรียนเชิญ นางนิชุดาทองทา ผู้ใหญ่บ้านบ้านไซพูน ได้อธิษฐานจิตจุดธูปเปิด 14 ภูมิเมืองพระคลังวังบาดาลนาคา ขอเรียนเชิญครับ ในช่วงนี้ขอให้ทุกท่าน อยู่ในความสงบ ด้วยการประนมมือตั้งจิตอธิษฐาน รวมให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพื่อจะสะสมบุญบารมีพลังจิตพลังอธิษฐาน ให้การสร้าง องค์พระเจ้าใหญ่ ที่จะสร้างขึ้นณวัดบ้านไซพูนนี้ ได้สำเร็จเสร็จสิ้น สมดังเจตจำนงทุกประการ วันนี้ก็เป็นวันดีเป็นวันที่ 9 นะครับ เป็นก้าวแรกของปี เป็นก้าวอันมหามงคล เป็นก้าวที่อุดมมงคล เป็นก้าวที่ชัยฤกษ์มหามงคล ที่จะได้มีการสร้างองค์หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่พุทธเมตตามหาบารมีศรีไซพูน วันนี้ก็ได้รับเมตตาธรรมจากหลวงพ่อพระครูวรกิจโกวิทที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเขมราช ท่านได้เมตตาธรรมมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมทั้ง หลวงพ่อพระครูศรีสุตรังการ เจ้าคณะอำเภอเขมราชได้เมตตามาเป็นประธานในการบวงสรวง พร้อมทั้งได้รับเกียรติจากคุณลุงพลคุณป้าแตนนะครับ ได้มาเป็น ประธานฝ่ายฆราวาสในการโน้มนำคณะศรัทธาสาธุชนทุกท่านประกอบพิธีกรรมต่างๆ นะครับ เมื่อเสร็จแล้วขอเชิญทั้งคุณลุงพลคุณป้าแตนแล้วก็ท่านผู้ใหญ่บ้านได้ประจำที่นะครับ กระผมจะได้ประกอบพิธีอัจเชสนกิจ บูชายาคพิธีบวงสรวง เป็นเวลา 1 ชั่วโมงเต็มนะครับ ต่อจากนั้นก็จะได้มีการรำถวายไม้ถวายมือนะครับ เพื่อให้บังเกิดความเป็นสิริมงคล บัดนี้ทุกอย่างได้พรั่งพร้อมสมควรแก่กาลเวลาแล้วรีบันดาลศรีสุขสวัสดิ์พิพัฒน์ชัย สังฆานุภาพนำผล เกิดสัพพมงคลเสมอสมัย นิราชทุกข์นิราชโศกนิราชโรคนิราชภัย บันดาลให้สุขสวัสดิ์พิพัฒนมหามงคล ขออัญเชิญเทวันทุกชั้นฟ้า จงลงมาชูช่วยอำนวยผล ขออัญเชิญเทพทั้งหลายในสากล จงละมรดลชูช่วยอำนวยชัย ขออัญเชิญองค์อินทร์ปิ่นดาวดึงสา จอมเทวาทุกสถานวิมานใหญ่ โปรดเสด็จจากฟากฟ้ามาเร็วไว เพื่อจะได้รู้เห็นเป็นพยาน ขออัญเชิญองค์พระพรหมผู้มีฤทธิ์ประกาศสิทธิ์พระพรชัยในสยาม เปี่ยมไปด้วยเมตตากรุณาธรรม ทั้งโลกสามต่างสยบนบประนม ขออัญเชิญเทวันทุกชั้นฟ้า จงลงมาเป็นเกณฑ์เป็นประถม ครั้นว่าได้ฤกษ์ดีที่อุดม เป็นประถมมงคล ขอเปิดชัย พุทธังบังเกิดเปิดโลกวิทูวิโสทยิ ธัมมังบังเกิดเปิดโลกวิทูวิโสทยิ สังฆังบังเกิดเปิดโลกวิทูวิโสทยิ โอมเปิดมหาเปิด พระพุทธเจ้าบังเกิดเปิดโลกธาตุ พระพุทธเจ้าย่างบาทโลกธาตุจึงบังเกิด จึงให้พ่อพราหมณ์ใช้มหาเวทองค์การมาเปิด แห่งสิทธิชัยยะมหามังคลวิมงคล พ่อพราหมณ์จักร่ายมนต์แห่งองค์การพระคาถา สหัสเนโตเทวินโท ที่พระจักขุง